ใครที่เป็นทาสแมวนะครับ จงรู้ไว้ว่า อะไรที่เป็นของของเราจะเป็นของของแมวทั้งหมดเลย อันนี้ก็คือแก้วน้ำของผม แต่เจ้าลักกี้ก็ขึ้นมากิน <laughs> ฮัลโหลลักกี้ หืม อืม วันนี้อยากขึ้นมาดูป๊าป๊าเล่นเกมเหรอ หืม ไหนมองกล้องสิ มองกล้อง ลักกี้มองกล้อง เอา ลักกี้ครับมองกล้อง นี่นะต้องให้แมวเจิมนะ ลักกี้เจิมให้หน่อย หืม ลักกี้เจิมให้หน่อย นี่ เขาเจิมให้นะ หันมาเร็ว ลักกี้หันมา ไม่หันแล้วไปแล้ว